ฟังกันให้ดีนะทุกคน ข่าวดีที่แม่จะบอกในวันนี้ก็คือ แม่ได้ฤกษ์แต่งงานของแกกับหนูนิ้งเรียบร้อยแล้ว อะไรกันนะครับคุณแม่ ผมกับนิ้งเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจะแต่งงานได้ไง ส่วนผมก็เป็นแฟนกับครีมอยู่แล้ว ผมจะแต่งงานกับครีม ละคร sakura story เรื่องรักต้องเลือก นฤมลคุณแม่จอมบงการ อาศัยอยู่กับลูกชายของเธอที่ชื่อว่าแซมเพียงสองคนนฤมลเป็นคนเจ้าระเบียบ และชอบบังคับแซมให้ทำตามที่เธอบอกอยู่เสมอ วันนี้อย่าออกไปไหนนะลูก แม่ชวนหนูนิ้งเข้ามากินข้าวที่บ้านเรา นิ้งนี่ใครเหรอครับคุณแม่ อย่าบอกนะว่าเป็นผู้หญิงที่คุณแม่จะให้ผมแต่งงานด้วย ช่างสรรหาจริงๆ สรรหาไม่เลิกเลยนะแม่ ไม่รู้ล่ะ ลูกสะใภ้ของแม่แม่ก็จะต้องเลือกเอง ส่วนยายครีมนั้นแม่ไม่ชอบ แต่งเนื้อแต่งตัวหล่อเสือหล่อตะเข้ไม่เหมือนหนูนิ้งหรอก เรียบร้อย โธ่คุณแม่ การแต่งตัวมันก็แค่รสนิยมความชอบส่วนตัว แต่ว่านิสัยของครีมเขานั้นดีมากเลยนะครับ ไม่รู้แม่ไม่สน แกต้องแต่งงานกับหนูนิ้ง ผมกับผู้หญิงที่คุณแม่ว่ายังไม่เคยเจอกันเลย เราสองคนจะแต่งงานกันได้ยังไง ก็จะเจอกันวันนี้แล้วยังไงล่ะ แกอย่าพูดมาก นฤมลมักจะจับคู่ผู้หญิงคนนั้นคนนี้ให้กับแซมอยู่เสมอ ซึ่งเธอไม่ได้สนใจเลยว่าลูกชายของเธอนั้นจะรู้สึกยังไง โอ้ยปวดหัวจริงๆเลย เมื่อไหร่แม่จะเลิกทำแบบนี้สักที ชีวิตของเราทำไมเราจะเลือกเองไม่ได้ จะพูดอะไรรุนแรงไป เดี๋ยวแม่ก็จะเสียใจอีก แซมนั้นรักแม่มาก เขาจึงปวดหัวกับการกระทำของนฤมลตลอดมา มีแฟนกี่คนกี่คนก็ต้องเลิก เพราะว่าแม่ของเขาไม่ชอบ อ้าวมาแล้วเหรอครีม ตรงเวลาดีนี่เราอะ อะไรกันครับคุณแม่ ทำไมครีมถึงมาบ้านเราวันนี้ มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เห็นโทรบอกผมก่อนเลย นี่คุณไม่รู้เรื่องหรอคะ คุณแม่ของคุณเรียกให้ฉันมา ใช่ แม่เป็นคนเรียกยายครีมมาเอง วันนี้เป็นวันสำคัญ แม่อยากจะให้เขามานั่งฟังด้วย ตอนนี้ทั้งแซมและครีม รู้สึกงงและสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าแม่จะมาไม้ไหน นอกจากนฤมลจะโทรเรียกครีมมาแล้ว เธอยังโทรตามนิ้ง คนที่อยากจะให้แต่งงานกับลูกชายด้วย มาแล้วเหรอจ๊ะหนูนิ้ง แหม ตรงเวลาจริงๆ ดูสิ แต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน สวัสดีค่ะคุณป้า โอ้โห บ้านคุณป้าใหญ่โตจังเลยนะคะ ชอบใช่ไหมจ๊ะบ้านหลังนี้ เอาล่ะ นิ้งกับครีมมารู้จักกันไว้สิ นี่ครีมเป็นเพื่อนของตาแซมเขา ส่วนนี่หนูนิ้ง เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของฉันเอง ครีมนั้นพอจะรู้จักแซมมาบ้างแล้วว่า แม่ของเขานั้นเป็นคนที่จอมบงการและชอบบังคับ แต่ครีมไม่คิดว่า แม้แต่การเลือกคู่ครอง แม่ของแซมก็ยังจะต้องเลือกให้ มันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับคุณแม่ แต่งงแต่งงานอะไรกัน แล้ววันนี้คุณแม่จะทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวาย เงียบไปเลยนะตาแซม มานี่จ้ะหนูนิ้งมานี่ เดี๋ยวแม่จะให้รู้จักกับพี่แซมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่แซม แหม หล่อจริงๆ เหมือนที่คุณแม่เคยบอกหนูเลยนะคะ หล่อแล้วยังนิสัยดีด้วยนะ กตัญญูมาก แต่ว่าคุณแม่ครับ เอาน่ะตาแซมอย่าขัดใจแม่ ทำให้แม่เสียใจมันบาปรู้ไหม นฤมลพยายามแยกครีมออกจากแซม เพื่อให้นิ้งนั้นได้ใกล้ชิดกับลูกชายของเธอ อุ๊ยตายถึงเวลากินข้าวกันแล้ว มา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 นั่งกัน แม่มีเรื่องสำคัญจะบอกทุกคนด้วย เรื่องสำคัญที่ว่านั้นก็คือ แม่ได้ฤกษ์แต่งงานของแกกับหนูนิ้งแล้ว หนูนิ้งคือตัวจริง ส่วนคนอื่นๆนั้นก็แค่ทางผ่าน ถ้ารู้แล้วก็หลบไปซะนะ อยู่ๆนฤมลก็จะให้ลูกชายของเธอแต่งงานกับนิ้ง ผู้หญิงซึ่งไม่เคยเจอหน้าและไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน อะไรกันครับคุณแม่ ผมกับนิ้งเราไม่เคยเจอกัน ไม่เคยคุยกันสักคำ เราจะแต่งงานกันได้ยังไง นี่มันอะไรกันคะแซม คุณจะให้แม่ของคุณคอยบงการชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะคะ อย่ามายุ่งได้ไหมยายครีม แหม แกนี่คอยปั่นหัวลูกชายฉันนะ ผู้หญิงที่แม่เลือกให้คือผู้หญิงที่ดีที่สุด ไม่ใช่จะไปคว้าก้อนกรวดที่ไหนมาก็ได้ แต่ผมกับครีมเรารักกันนะครับคุณแม่ ครีมเป็นคนดี ผมรับรองได้ แกเชื่อแม่สิ แต่งงานกับหนูนิ้ง บ้านหนูนิ้งเขามั่นคง ส่วนบ้านเราก็มีฐานะ เงินทองไม่รั่วไหลแน่นอน นฤมลยังคงยืนกรานกับลูกชาย ที่จะให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่รู้จัก มันจะเกินไปแล้วนะคะคุณแม่ คุณแม่ทำอะไรไม่คิดถึงจิตใจลูกชายเลย แซมเขาโตแล้ว เขามีความคิดเป็นของตัวเอง คุณแม่ควรที่จะให้เขาเลือกเองนะคะ ก็ได้ งั้นแกเลือกมาตาแซม แกจะเลือกฉันหรือว่าเลือกแฟนของแก ถ้าแกเลือกนางนี่ เราสองคนก็ตัดขาดจากความเป็นแม่เป็นลูกกันเลย คุณแม่ก็รู้ว่าผมทำแบบนั้นไม่ได้ คุณแม่อย่าบังคับผมเลยครับ เอาละค่ะแซม ฉันว่าในเมื่อคุณเลือกไม่ได้ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน ครีมโมโหและหนีกลับบ้านไป แต่เธอก็เข้าใจแซมว่าเขานั้นรักแม่ของเขามาก และแซมก็รักครีมมากเช่นกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้แซมเลือกใครไม่ได้สักคน มาจ้ะลูกมาจ้ะไม่ต้องไปสนใจนางนั่นหรอกนะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องแต่งงานต่อนะลูกนฤมลทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอยังคงคะยั้นคะยอให้แซมและนิ้งมานั่งกินข้าวด้วยกัน และในตอนนี้ความอดทนของแซมก็สิ้นสุดลง เขานั่งลงกุมขมับแล้วตะโกนออกมา
โอ๊ยผมไม่ไหวแล้วนะแม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่บังคับผมทุกอย่าง ตอนเด็กผมอยากได้รถยนต์บังคับ แต่แม่ก็ให้ผมเล่นเลโก้ พอเข้ามหาลัยผมอยากเรียนศิลปะ แม่ก็ให้ผมเรียนวิศวะ
ตอนนี้นิ้งชักจะเห็นท่าไม่ดี เธอจึงบอกกับนฤมลว่า คุณแม่คะหนูว่าพี่แซมเขาดูเครียดเกินไปแล้วนะคะ เรื่องงานแต่งงานของหนูกับพี่แซมยกเลิกก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวหนูเองก็มีผู้ชายมาชอบเยอะแยะ เลือกไม่ถูกเลยล่ะค่ะคุณแม่ เอาเป็นว่าหนูขอบายแล้วกันนะคะสำหรับพี่แซมน่ะให้เขาไปแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักเถอะค่ะ หลังจากเรื่องวันนั้นที่เกิดขึ้น แซมก็หนีไปทำงานต่างประเทศ ทิ้งให้นฤมลต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ไม่น่าเลยฉัน ไม่น่าไปบังคับลูกจนมันทนไม่ไหว ต้องหนีไปทำงานที่ต่างประเทศ ส่วนตัวฉันก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว เหงาจะตาย แทนที่จะมีลูกหลานอยู่ด้วย กลับต้องมาอยู่คนเดียว เมื่อไหร่กันนะ ตาแซมจะกลับมาสักที ลูกเอ้ย แซมไปทำงานต่างประเทศได้2 ปี เขาก็บินกลับมาเยี่ยมเธอ แต่แซมไม่ได้มาคนเดียว เขาแต่งงานกับสาวฝรั่งผมทอง แถมตอนนี้แซมก็มีลูกแล้วด้วย โอ้ my gosh ตาแซม แกไปคว้าสาวฝรั่งผมทองมาเป็นเมียเหรอเนี่ย ขัดใจแม่อย่างแรงเลย
ตอนนี้คุณแม่จะบังคับผมไม่ได้แล้วนะครับ ต้องทำใจอย่างเดียว